สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูกันครับ
เมนูอะไรเอ่ย
เมนูขนม
อ่ะขนม
ดูเริ่มจากนมก่อนเลย
เอ้ยไม่ใช่สิ อยู่ต้องใส่อะไรก่อน
ต้องใส่คอนเฟลก
ได้อยู่จะใส่คอนเฟกก่อนก็ได้
ต้องคอนเฟลกก่อนได้ไหม
ได้ครับ
แล้ว แล้วทีหลังค่อยใส่นมได้ไหม
ได้ครับ
ตอนจบ ตอนที่หลังตอนตอนจะจบขอใส่นมได้ไหม
ได้ครับ
ที่หลังต้องใส่นม
ทีละนิดนะ ไหนดูซิ ขอดูในชามหน่อยซิอยู่ใส่คอนเฟกไปเยอะไหมล่ะ ไหนเอามาดู โอ้โห ก็โอเคอะนะ หั่นผลไม้ก่อน
ขอใส่ ต้องเป็นสตรอเบอรี่
เอาอยู่ใส่สตรอเบอรี่ก่อน
แต่สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ไม่ได้ ต้องเป็นลูกเล็ก
ต้องเป็นลูกเล็กด้วยเหรอ
ใช่ ลูกใหญ่กินไม่หมด
โอเค
มาเปลือก
โอเค เอาวางไว้ตรงข้างๆเคียงก็ได้นั่น <laughs> อันนี้มันเป็นมีดหั่นสเต็กนะคะ เด็กๆทุกคนนะ มันจะค่อนข้างปลอดภัยแล้วมาม่าก็ดูแลอยู่ อยู่ระวังนิ้วด้วยนะลูก <coughs> โอเคน่ะเห็นไหมล่ะมันก็จะหั่นได้ไม่คมมากแต่ก็คมอยู่นิดๆนะ
ใส่ลง
หั่นชิ้นเล็กอีกได้ไหมลูก
เดี๋ยวมันโดนมือนะ
ฮะอยู่ก็ต้องระวังสิไหนมาดูสิ ระวังนิ้วด้วยนะ โอเค
เท่านี้ได้ไหม
ได้อยู่กินได้ไหมครับชิ้นเท่านี้ได้นะ
ได้
โอเค
หั่นอีก
หั่นอีกครับลูก เอาหั่น ต้องระวังนิ้วไหมลูก
ต้อง
ต้องระวังด้วยนะ
ให้เยอะๆเลย
โอเค เอาใส่ลงไป หั่นชิ้นพอดีคำนะ
แล้วแล้วนม
อ้าว แล้วอยู่ไม่ใส่บลูเบอร์รี่เหรอ
ไม่ใส่เอ้ยใส่ใส่
ใส่บลูเบอร์รี่ด้วย นิดนึง โอเค แล้วก็ใส่
บลูเบอรี่อีกทีได้ไหม
พอแล้วไหมล่ะ
พอแค่นี้
โอเค แล้วก็ส้มล่ะ
แล้วขอ ส้มเออขอชิ้นนี้
โอเค และกีวีล่ะ
เออจับอีก
เชฟลืมทุกอย่างเลยนะคะเชฟ
หยิบยาก
เอาชิ้นเล็กๆหน่อย
ผิดละ
นั่นเนี่ย อย่างนั้น อีกหนึ่ง
สวัสดีได้ไหม
ได้ครับ
กีวีแค่นี้พอ
พอแล้วไหม อ่ะ แค่นั้นพอ อันนี้เป็นนมอะไรก็ได้เหรอครับลูก โอเค
นี่
พอแล้ วพ่อ
เทนม
หมดเลยเหรอ อืม ไหนดูซิ ไหนดูหน้าตามันสิ ว้าว น่ากินจังเลย
ต้องเป็นช้อนกาแฟ
ต้องเป็นช้อนกาแฟด้วยเหรอ เอ้ย เล็กไปอยู่ เดี๋ยวตักไม่ขึ้น
โอ้ใช่
ไหนล่ะ แอบดูแอบดู
เป็นช้อนนี้
โอเค ช้อนนั้นก็ได้ อ่ะนั่งสิ
เดี๋ยว
นั่งก่อน sit down
ยูกินเลยเหรอ มันต้องกินเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันแห้ง
ทำเองอร่อยไหมนะ
โอ้ย
อร่อยไหมครับ อือหือ อืม อันนี้เป็นมื้อกลางวันนะคะ น้องวินบอกว่าอยากกินซีเรียล อยู่ดูที่ไหนมานะ ดูมาจากไหนนะ
มาจากในกล่อง
ออกข้างกล่องคอนเฟลก เขาบอกว่าเขาอยากกิน นี่แบบนี้ นี่
อืม
อืม ขอบคุณทุกคนที่ดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันกด Subscribe ให้กับเฮียวินนะคะ ช่องใหม่คือ ชื่อช่องใหม่คือ
I am Win T.
I am Win T กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว วันนี้ลาไปก่อนแล้ว ลูกครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บายบาย อ้าว บายบายหน่อยครับลูก
เออเออ
ยังไม่ไปเหรอ ไปสิ ไปเถอะ ไปเถอะ ลูกครับ บายบาย กงยูวิน
เออเออ
Say bye bye กงยูวิน Say bye bye
No.
Why not? ยังไม่อยากไปเหรอลูก
ฮะ
หึ งั้นมามาไปนะ
ไปแล้ว
Say bye bye
ไม่
ทำไมล่ะ Say bye bye.
บาย บ๊ายบาย
อือหือ
คอนเสิร์ต